ฟองสบู่หุ้นคืออะไร ทำไมถ้ามันแตกแล้ว ทุกคนถึงร้อง เคยไหม หุ้นบางตัวขึ้นแรงแบบพรวดพราด ราวกับกำลังบินขึ้นฟ้า แต่ไม่นาน ก็ร่วงลงแบบตูม ก็นี่แหละ คือฟองสบู่หุ้น สรุปง่ายๆคือ ราคาหุ้นขึ้นไปสูง เกินกว่าความจริงของบริษัท คนซื้อเพราะกลัวตกขบวน มากกว่าการวิเคราะห์ธุรกิจจริง จนสุดท้าย ฟองสบู่ก็แตก แล้วราคาหุ้นก็ร่วงหนัก แล้วสัญญาณฟองสบู่ล่ะ เป็นยังไง หนึ่ง หุ้นขึ้นเร็วเกินจริง ไม่มีเหตุผลรองรับ สอง ข่าวลือดันราคา มากกว่าผลประกอบการ สาม นักลงทุนส่วนใหญ่ ซื้อเพราะกลัวพลาด ไม่ใช่เพราะเข้าใจบริษัท สรุปง่ายๆ ฟองสบู่หุ้นมาจาก ราคาสูงเกินจริงบวกด้วย ความคาดหวังมากเกินไป จนวันหนึ่งมันก็ต้องแตก อยากอยู่รอดในตลาดหุ้น อย่าซื้อเพราะกลัวตกขบวน แต่จงซื้อเพราะเข้าใจบริษัท แล้วคุณล่ะ ซื้อหุ้นด้วยเพราะอะไร